อืม
Moi, je suis pas
ทำอะไรทำอะไรบองชู
partir, partir au cinéma, สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ <laughs> โอ้ยน้องพี่น้อง เป็นบรรยากาศหลังฝนตกจ้า
Tu prends les chaussures de la maison pour marcher dans l'eau, bébé.
โอ้ ย โอ้ลืมลืมพี่น้อง เปลี่ยนรองเท้าก่อนจ้า รองเท้า รองเท้าอยู่อยู่เข้าสวนกับอยู่ในเฮือนบ่คือกันเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันเปียกเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังฝนตกเนาะจ้า ชุ่มชื่นหัวใจพี่น้อง อ้าย แดดออกมานี่แดดออก หนาวหนาว เดี๋ยวข่อยพาเบิ่งพี่น้องจักองศาจ้า อันนี้ตอนเช้านะจ๊ะเนาะ ว้าย สิบเก้าจ้ะพี่น้อง สิบเก้าองศาจ้า สะโพกพ่อใหญ่จังใส่เสื้อเนาะจ้ะเนาะ ใช่บ่
C'est beau. Ah.
เป็นชีวิตหลังเกษียณเนาะจ้ะเนาะ ก็อยู่แบบสบายๆจ้า อยู่แบบว่า ใช้ชีวิตแบบพอเพียงแบบสมถะเนาะจ้ะพี่น้อง เอ้ยฟัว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  หนาวมาก นี่จ้าว่าสิย้ายอัน
Ah, c'est lui qui veut changer.
นี่ละอีซี่สิมัวเชนมัวปลาเลยอืม
Ah.
ข่อยว่าสิเปลี่ยนอันสิย้ายนี่ละจ้ะพี่น้อง ไปใส่ตุง แปลงผักหอมเนาะจ้า อันนี้เป็นผักอีตู้เนาะจ้า สิกว่าชะลี
Ah, bah, il y a un peu l'eau parce que.
อู้ฝีมือ ฝีมือ ฝีมือพ่อใหญ่พี่น้อง พาเบิ่งสวนตอนเช้าๆนะจ้า ตะเว็นกำลังออกพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านจ้า ตอนฝนตกเนาะจ้า หลังฝนตก โอ้ก้อน กลางปลูตัวมันตะนิง <laughs> มะนาวกำลังใหญ่พี่น้อง ถ้าไผเบิ่งแต่ตอนแรกๆที่ตอนข่อยมาเมืองนอกใหม่ๆเนาะมะนาวมันสิต้นเหลือง แต่ณตอนนี้คือมันโอเคแล้ว เพราะว่าใส่ขี้แกะเนาะจ้า ใส่ขี้แกะใส่หยังไปให้มัน อันนั้นเนาะพี่น้อง ให้มันเขียวมันหยัง เอ้ยผักอีตู่ข่อยพี่น้อง นี่เป็นผักอีตู่เนาะจ้า ผักอีตู่เมืองไทยเรา กำลังงาม อันนี้ล่ะข่อยสิเอาเข้าเฮือนนะพี่น้อง อืม เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆจ้า
Là aussi, il faut que tu l'enlèves parce que l'arbre, on ne voit plus dedans. Là.
<laughs> ปะพอแดมอัพเลมัวเลยเวย <laughs> โอ้ยพ่อใหญ่วะใส่อัน <laughs> ต้นผักขี้หลูดพี่น้อง ต้นผักขี้หลูดใบมะกรูดอะบ่ใหญ่ยักเทื่อ <laughs> ผักอีตู้เต็มแล้วแล้ววะ
dix-neuf?
Dix-neuf degrés เว้ย
Ouais, mais il y a le vent aussi, c'est pour ça.
อืมสิบเก้าองศาจ้ะพ่อใหญ่เพิ่นว่าขึ้นหนาวหนาวสิบเก้าองศาแล้วก็มันมีลมพร้อมพี่น้อง อืม มันก็เลยหนาวจ้ะ แต่กระแดดออกมาก็อุ่นเนาะ อันนี้เป็นยามเช้าเช้าจ้า หลังฝนตกเนาะพี่น้องเนาะสิกว่ามังเชฮะ
Avec des fraises.
อ๋อ เก็บมาสตรอเบอรี่กิน อังก็เดอะละบาแวตัวปะบัวเออไอ้รูทบุกัวอากุเตะนอ
Là.
นอ <laughs> นอไม่ใช่ <laughs> อันนั้นท่อน้ำนี่เออ
Ah.
โอ้ย ตาผู้เฒ่าพี่น้องบ่เห็น <laughs> ป๊าดทางนี้โดนฝนพี่น้อง สลัดโดนฝน สมะคักแต่เนาะข่อยหาแต่เอากินมื้อก่อนนั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยววันนี้สิเอาใหม่อยู่จ้า
Le persil est beau là.
Persil français จารี
Ouais.
อืม อันนี้เป็น
Là aussi.
ผักหอมฝรั่งเศสจ้ะพี่น้อง นี่ ใบใหญ่ผักหอมฝรั่งเศสนี่กำลังงามจ้า มันก็โดนขี้แกะค่อยเลยพี่น้องข่อยจัดการขี้แกะใส่สิบ่งามได้จังใด
Comme ça.
อืม Parce que ไอ้ mois dernier
Hmm.
caca chèvre
Là.
อืมเฮ้ย
Il est grand. Là.
ตัวเชอรี่ตัว avec citron maintenant.
Ouais, beau.
Oui, c'est grand plus toi maintenant.
Faut pas, après, il faut tuer.
<laughs>
Ah, et les coccinelles, ça c'est bon là, pour manger.
Pourquoi?
Ça c'est bon, manger, manger petite bête qui a les pucerons.
อ่าโอ เค
Ça, faut pas tuer ça. Hein.
Oui oui อ่า
Coccinelle.
เดี๋ยวให้ดูจ้ะพี่น้อง
Ils le vendent comme ça.
เป็นอะไร อันนี้เป็นอันแมงเต่าทองบ้านเฮาน่ะพ่อใหญ่ว่ามีขายจ้ะมีขายให้มาปล่อยในในสวนเนาะจ้ะเนาะให้มันกิน กินพวกหนอนพวกหยังพวกที่ว่าเป็นอันเพลี้ยเป็นหยังจ้ะพี่น้องไม่เป็นแมงเต่าทองนะจ้ะเนาะ โอ้ย ความสุขจ้ะพี่น้อง ความสุขของชีวิตบั้นปลายวัยเกษียณเนาะจ้า เดี๋ยวขอเข้าเฮือนก่อนพี่น้องหนาวจ้า หนาวแฮง พี่กัน บ๊ายบาย
Bye bye.
One, two, three, come on! Come on, come on.